สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งในวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในอีเวนต์ Xmas 2024 เช่นเดิมนะซึ่งเราอยู่กันในสายล่างรอบที่ 6 กันแล้วนะฮะ อ่ะวันนี้เราอยู่กับคุณเบรัตนะก็คือคุณเบรัต is back นั่นแหละนะฮะคนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนชื่อนิดหน่อยนะฮะ อ่ะกด Random เหมือนเดิมนะตามคอนเซปต์เลยนะครับซึ่ง Random ได้โซเวียตสีฟ้านะอยู่ฝั่งซ้ายบนนะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาคุณแวนเดอลินนะฮะ ไม่รู้ว่าต้องอ่านยังไงนะแวนเดอลินเดหรือว่าแวนเดอลินขออนุญาตอ่านว่าแวนเดอลินแล้วกันนะ อ่ะ เล่นเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีม่วงนะฮะ อยู่ฝั่งขวาล่างนะครับซึ่งผมก็จะเรียกสั้นๆว่าญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ นะครับผม แมตช์นี้ก็อยู่ใน map ที่มีที่ทุยลิ้นพันกันอีกแล้ว ตั้งแต่ต้นคลิปเลยขออภัยนะ อ่ะ อยู่ในแผนที่ที่มีชื่อว่า Deep Sea V2 นะ เวอร์ชัน 1.12.6 นะซึ่งเป็นเวอร์ชัน mod นะฮะไม่ใช่ Official นะ 1.12.6 นี่ก็คือเวอร์ชันที่ ทีมงาน community ทีมเขาเรียกว่าอะไรนะชุมชนผู้เล่น Red Alert 3เนี่ยเขาเอามา mod กันเองนะเพื่อให้มันเกมมันดูสมดุล นะแล้วก็ปรับปรุงเรื่องภาพด้วยสักนิดนึงนะฮะประมาณนี้ แต่ตอนนี้ฝั่งสีม่วงนี่ส่งแมลงปอมาเกาะที่รถขนสินแร่นะ ทำให้ตัวรถนี่เคลื่อนที่ได้ช้าลงนะ เป็นการป่วน economic ไป นิดหน่อยนะ ตรงนี้ว่าไงโอ้เคลียร์ตึกไปนะฝั่งสีม่วงส่งทหารเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ จังหวะนี้ เข้าตึกไหมยังไม่เข้านะแต่มีเครื่องกำเนิดโรงฝึกขึ้นมานะ Dojo Core Nano Core นั่นเองโหแล้ววิ่งเข้าตึกอย่างนี้ซะด้วยนะ แล้วยังไงครับฝั่งสีม่วงโอ้กะจะทำ proxy dojo นะ ตามสูตรปกติของฝั่งญี่ปุ่นเลยนะซึ่งตอนนี้ฝั่งสีฟ้าในเคาน์เตอร์โดยการสร้างหุ่นยนต์แยกชิ้นส่วนออกมานะก็คือหุ่นแมงมุมนั่นแหละ นะ แล้วก็มีตัว พลทหารพลต่อสู้อากาศยานนะ Flak Trooper เข้ามานะครับผม นะครับเอาแมงมุมมา stun แล้วก็ Flak Trooper ยิงนะตรงนี้ Sickle โดดเข้ามานะครับผม ทหารเข้ามาช่วยไม่ได้นะครับ Nano Core แตกบึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ แล้วฝั่งสีโอ้โหฝั่งสีม่วงคุณ ป่วนมากเลยนะมากางมาสร้างอะไรนะกำแพงไว้นะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีฟ้าก็ต้องเคลียร์ไปนะครับ นะฮะจังหวะนี้ในขณะเดียวกันมี Sickle เข้ามาตรงนี้ยิงสู้กับทหารทหารนี่สู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะแล้วที่สำคัญ Sickle เนี่ยสามารถเคลื่อนที่พร้อมโจมตีได้นะ นะครับเพราะว่าป้อมปืนมันหันได้นะหมุนได้แล้วตอนนี้ฝั่งสีม่วงส่งเทงุลงมานะครับ ฝั่งสีฟ้าต้องดึงรถเก็บแร่ออกไปก่อนนะ หนีตายนะตอนนี้มีการยุบกำแพงลงไปเปิดทางให้ตัว Hammer เข้ามายิงนะแล้ว Hammer นี่ก็มีแมลงปอเกาะอยู่ข้างบนด้วยนะเนี่ย นะครับ จังหวะนี้ว่ายังไงฮะ เทงุแปลงร่างบินขึ้นฟ้าในสภาพที่ไฟลุกนะครับผม โอเค อ่ะ และในขณะเดียวกันจังหวะนี้ว่าอย่างไรเอ่ย เทงุ drop ลงมายิงรถเก็บแร่อีกแล้วนะ ตรงนี้บึ้มนะครับผม อู้ ข้างในมีหุ่นยนต์แยกชิ้นส่วนด้วย นะฮะ ตัว แมงมุมก็ไม่พังนะ แต่ตรงนี้ว่ายังไงครับ MCV จะมาขยายฐานตรงนี้นะ แล้วก็กด cancel ไปนะครับ สร้างเป็นโรงทหารออกมาก่อนนะ จะได้เคาน์เตอร์กันได้นะ จังหวะนี้ต้องหมีแล้วครับ นั่นไง เอาหมีมานะครับ แล้วก็จะ ยังไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเลยนะ โดนยิงตายไปก่อนนะ จังหวะเมื่อกี้ตรงนี้ตัว ผมว่าออกมาเนี่ย เดี๋ยวยังไงมันก็ตายอยู่ดีนะ เพราะว่า ตัว Tank Buster เนี่ย ถ้ามุดดินแล้วเนี่ย มันจะไม่โดนเอฟเฟกต์คำรามนะ มันจะไม่ stun นะ แถม รอดพ้นจากการโจมตีด้วยนะ แล้วสุดท้ายโรงทหารก็แตกไปนะ จังหวะนี้ฝั่งสีฟ้าอาจสร้างโรงเก็บแร่เพิ่มสร้างโรงเก็บแร่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ส่วนฝั่งสีม่วงว่ายังไงครับ จังหวะนี้มีการย้าย MCV มาแค่มา กลางตรงนี้นะฮะ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะฮะ โอ้โห เอาแบบนี้เลยนะฝั่งสีม่วงอ่ะ ยังไงก็ตามนะครับ ที่แน่ๆนะฮะตอนนี้ฝั่งสีฟ้านี่อาการหนักแล้วนะฮะสีม่วงนี่เขามีVX เข้ามาด้วยนะครับ เฮลิคอปเตอร์ VX นะหน่วยต่อต้านยานเกราะ เครื่องบินต่อต้านยานเกราะนี่ไงแต่ว่าเจอ Bullfrog นี่ก็สู้ไม่ไหวนะต้องถอยออกก่อนนะ โอ้โหแล้ว VX มันบิน ไม่ทันนะครับผมตูมนะครับ ลงพื้นไปโอ้โห แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยเทงุลงมา harass รถเก็บแร่อีกแล้วนะฮะ รถเก็บแร่ก็ต้องดึงออกนะครับเปิดเกราะ เปิดเกราะก็คือลด damage นะครับแต่ว่ามันจะวิ่งช้าลงนะแต่ตอนนี้เทงุหนีไม่ทันนะครับลำนี้ลงน้ำไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมชอบกราฟิกของเกมนี้ในเรื่องของพื้นน้ำนะมันเป็นคลื่นน้ำที่แบบ คือสะท้อนแสงไม่พอนะยังมีคลื่นอีกนะ สมจริงสุดๆเลยนะนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกมไม่ปังในช่วงวางขายแรกๆนะ กราฟิกมันกินสเปคเยอะเกินไปนะแต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้ฝั่งสีฟ้ากำลังจะเสีย MCV ไปนะถ้าฝั่งสีฟ้าไม่เข้ามาเคลียร์นะครับตรงนี้มี Hammer เข้ามานะครับ Hammer ไล่เหยียบแล้วโอ้โหจัดการได้หมดเลยนะ3คนโอ้2คนนะ มีอยู่1คนที่มุดรูอยู่นะจังหวะนี้ไหมครับ Bullfrog แตกMCV พังแล้วจังหวะนี้ บึ้มนะขายทิ้งนะครับฝั่งสีฟ้าไม่ปล่อยให้พังนะ อย่างน้อยก็ได้เงินคืนนะ แล้วตรงนี้สร้างโรงทานเสร็จพอดีนะครับโรงทานก็บึ้มไปนะแทบไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะ Bullfrog คันใหม่ออกมานะครับ VX ต้องบินออกก่อนนะ ฝั่งสีม่วงเอาเทงุเข้าโจมตีนะครับตรงนี้ว่ายังไงครับเทงุมาอีก3ตัวแต่โรงรถไม่มี production เพิ่มเติมนะ โรงทหารตรงนี้ด้วยนะ ไม่ทราบว่าฝั่งสีม่วงนี่คือตังหมดปะโอ้โหมีตังเป็นพันเลยนะฝั่งสีม่วงแต่ว่าฝั่งสีฟ้าเนี่ยก็อยู่ที่หลักร้อยนะ เพราะฝั่งสีม่วงนี้เล่น ไม่ค่อยโอเคนะถ้าตังเยอะขนาดนี้นี่แสดงว่า เขาเรียกว่าอะไรนะกองทัพของคุณนี่จะเป็นกองทัพที่ขนาดเล็กมากนะ คือปกติเงินเนี่ยมันไม่ควรที่จะขึ้นมาหลักพันเนี่ย 1,500 แล้วนะฮะคุณต้องกด unit มาเรื่อยๆนะจริงๆแล้วอ่ะ หรือว่าเขาจะทำอะไรไม่ทราบนะฮะ อ๋อนี่ไงมีการส่ง เทงูอ้อมมาณจุดนี้นะครับผมน่าจะมา harass แหละดูทรงนะ ตรงนี้มีปั้นจันบทขยี้นะครับ เอาไว้คอยซ่อมแซมรถเก็บแร่นะ ส่วนตรงนี้สนามบิน airfield นะฮะ ฝั่งสีฟ้าเล่นสนามบินแล้วนะน่าสนใจนะครับอ๋อ ลืมบอกไปนะในสายล่างรอบที่6นี้ก็ยังคงแข่งกันแบบ best of three เช่นเดิมนะก็คือใครที่ได้2แต้มก่อนชนะนะฮะ เต็มที่ก็คือเล่น3เกมนะ แต่นี่ก็คือเกมแรกนะครับผม จังหวะนี้ ว่ายังไงครับดีดตัวแมงมุมออกมานะ คือ unit ที่คุณเอายัดใส่ Bullfrog แล้วเนี่ยคุณจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะคือ skill มันจะไม่ใช่การ กดแล้วผู้โดยสารมันจะออกมาเลยนะคุณต้องใช้วิธีดีดเอานะดีดผู้โดยสารออกนะนี่คือข้อเสียอย่างหนึ่งของ Bullfrog เลยนะ ถ้าเป็นแบบเรือขนส่งของฝั่งญี่ปุ่นหรือว่าตัว Riptide ของพันธมิตรนี่ก็คือกดปุ๊บทหารออกมาปั๊บเลยนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับรถเก็บแร่โดนไปอีกแล้วนะเดาได้ไม่ยากนะแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีม่วง VX เข้ามานะครับอย่าเข้าไปใกล้นะจังหวะนี้เอาทหารราบ แล้วทหารราบโอ้โหตัว Tank Buster เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะจังหวะนี้ ตรงนี้ใช้ Point Defense Drone นะหุ่น Hover Drone ในการดูดซับ damage นะครับฝั่งสีม่วงนะฮะและจังหวะนี้ว่าไงครับ Twin Blade มาแล้วนะ โอ้โห จังหวะนี้ฝั่งสีฟ้าถอยนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่ปะทะกันอย่างนี้นี่โรงรถอาจจะแตกได้นะจังหวะนี้ ยังไงครับ Hammer เข้ามา Hammer จะเข้าไปเหยียบทหารไม่ทันไม่ได้นะฮะเพราะติดเทงู body block นะครับเทงูบึ้มไปแล้วจังหวะนี้ตรงนี้หมีเข้ามานะครับคำรามทีนี่ stun เป็นฝูงเลยนะ โอ้โห จังหวะนี้ว่าไงครับมีการสร้างโรงเก็บแร่โรงไฟฟ้าขึ้นมาเพื่อทำ body block นะเปิดเป็น site ก่อสร้างนะ แต่ก็ cancel ไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหฝั่งสีม่วงอุตส่าห์บุกมาอย่างอลังการนะครับ ดูเหมือนว่าจะแตกหมดเลยนะจังหวะนี้ ยังนะครับผม Tank Buster โอ้โหมุดรูไม่ทันนะ ก็โดนเหยียบไปนะครับจังหวะนี้ เรียบร้อยนะตรงนี้ VX บินเข้ามาอีกนะครับตรงนี้ Bullfrog ดึงออกมาซ่อมแซมไม่น่าจะทันนะครับพุ่งใส่ปั้นจันเลยนะอย่างน้อยก็ได้ตังคืนนะ จังหวะนี้ยิงอะไรครับโอ้ VX ยังอยู่นะBullfrog ต้องมาเคลียร์นะครับ VX ลงพื้นก็โดน Hammer สิครับแต่ว่า Hammer โอ้โหอยู่ไกลอ้าวมีแมงมุมคอย stun อยู่นะเรียบร้อยครับ ตกเป็นเป้านิ่งนะหนีไม่ได้นะครับผม โอ้โหเสียใจเสียดายมากเลยนะเสียใจแล้วผมทำไมผมชอบพูดผิดวะเนี่ยคือจะพูดคำว่าเสียดายนะ แต่ปากมัน ลั่นออกมาว่าเสียใจนะ <laughs> อ่ะฝั่งสีม่วงนะครับขยายโรงเก็บแร่เพิ่มเติมนะตอนนี้ว่ายังไง โรงเก็บแร่บึ้มไปนะฮะโอ้โหหนีไม่ทันนะผมเจอ splash damage ของเทงูเข้าไปนะฮะเต็มๆนะครับ ฝั่งสีฟ้าต้องกดสร้างใหม่นะรถขนสินแร่ราคา 1,400 บาทนะ ก็ถือว่าพอๆกันกับภาค 2 นะ เพียงแต่ว่า รถเก็บแร่ฝั่งโซเวียตในภาค 3 นี่จะ โจมตีไม่ได้นะ ไม่มีปืนกลนะครับ แต่ว่าจะมี skill ในการเปิดเกราะนะ เพราะว่า skill สลับไปใช้ skill ปืนกลเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ฝั่งญี่ปุ่นนะ โหมดป้องกันตนเองนี่ไง พลิกโกดังสินค้าเพื่อแสดงอาวุธสังหารที่สามารถต่อต้านกองกำลังศัตรูได้นะ แต่ก็เป็นปืนกลเบานะ damage ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เอาไว้สู้กับทหารราบได้อยู่นะแล้วตรงนี้ไงครับ โอ้โห แมงมุมจัดการหมดเลยนะฮะ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการมากนะ ตรงนี้เข้ามาเจอ Tank Buster ยิงเข้าไปทีนึงยังไม่ตายนะ ยังอยู่นะครับ โดดใส่ทหารเตะเก็บทุยเก็บไป2นะ ได้ยศ2บ้างแล้วนะครับ จังหวะนี้เจอ Tank Buster ไม่รอดนะครับ ไปแล้วนะ โอ้โห แล้ว Tank Buster คนนี้ติดดาวเลยนะ เรียบร้อยนะครับ Tank Buster หน่วยระเบิดรถถังนะ <laughs> หน่วยกำจัดรถถังแล้วตรงนี้เทงุก็ยังคง drop ลงมาอีกนะ เป็นเรื่องปกตินะ ถ้าคุณเล่นสู้กับฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยยังไงคุณก็จะเจอเทงุ drop harass นะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีแผนการเตรียมการไว้ให้ดีนะ อย่างเช่นการสร้างจริงๆควรที่จะสร้างป้อมสอยนะ ถ้าไม่สร้างป้อมสอยก็สร้างเป็น Tesla coil ก็ได้นะ สร้างอยู่นอกแนวรั้วนะ <coughs> แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ทหารเกณฑ์วิ่งเข้าตึกไป2คนเรียบร้อย จังหวะนี้ฝั่งสีม่วงเคลื่อนทัพอีกทีหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะเป็นเกมที่ ยาวนานนิดนึงนะ ตอนนี้ <laughs> ตรงนี้เทงุ ลงพื้นเรียบร้อยครับผม โอ้โห ส่วนตรงนี้ VX เข้ามายังไงครับ ยิงสู้กับ Twin Blade Twin Blade ได้รับชัยชนะนะครับผม VX แตกนะฮะ โอ้โห แล้วตรงนี้เจอเทงุบินเข้ามายังไงครับ เทงุจัดการ Twin Blade ได้เรียบร้อยนะ แตกกลางอากาศเลย กลางอากาศเลยนะแบบลิ้นพันกันนะ แต่พอสุดท้ายแล้วเจอ Bullfrog ก็ต้องบินหนีออกไปว่าแต่บินหนีไปไหนเนี่ย อยู่ไหนครับเทงุ ฮัลโหล อยู่ไหน มองไม่เห็น หรือว่าผมมองพลาด ช่างมันนะ ที่แน่ๆนะครับ ฝั่งสีฟ้าก็เคลื่อนทัพเช่นกันนะ โอ้โห แต่ว่าวิ่งผ่านอาคาร2หลังนี้ไม่ได้ โอ้ นี่ไง ผมปิดเทงุนะ ไปอยู่ตรงไหนมาทำไมผมมองไม่เห็นนะ <laughs> แต่ที่แน่ๆนะ ฝั่งสีฟ้าเข้ามาตรงนี้ Tank Buster ยิงไป Bullfrog แตกหนึ่งนะ โอ้โห จังหวะนี้ต้องยิง Hammer ด้วยนะ เลือดแดงนะครับ เคลื่อนที่ช้าลงนะ แต่ก็ยังเร็วกว่าทหารราบอยู่ดีนะ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วฝั่งสีม่วง unit stun เนี่ยมันจะไปอยู่ที่ unit tier 3นะ ซึ่ง กว่าจะขึ้น tech tier 3ได้มันก็ยาก นะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยขึ้น tier 3กันหรอกนะฮะ <laughs> ตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีฟ้า เดี๋ยวนะ สีฟ้า โอ้ โรงรถเอาแหว่งไปนิดนึงนะ ตรงนี้ โอ้ ไม่นิดนะฮะ <laughs> เห็นพื้นที่ข้างในเลยนะ ฝั่งสีฟ้ากลับบ้านมาสั่งสะสมกำลังแล้วก็เคลื่อนทัพออกนะ ในขณะที่ฝั่งสีม่วงก็ออกเช่นกัน แล้วก็ดูเหมือนว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ กลับมารวมตัวกันนะ ตรงนี้ว่าไง ฝั่งสีฟ้านะครับ บุกโจมตีด้วย Bullfrog Twin Blade นะฮะ แล้วก็มีหุ่นยนต์แยกชิ้นส่วนคอย support นะครับผม ซึ่งก็คือหุ่นยนต์แมงมุมแหละ นะครับ มาจากภาค 2 นะ แต่ภาค 3 นี่มี skill ในการยิงกระแสไฟฟ้าเพื่อ stun นะ ตอนนี้ก็สลับไปใช้แล้วเรียบร้อยนะ คีมรื้อถอน เปลี่ยนไปเป็นคีมรื้อถอนที่สามารถขย้ำทหารของฝ่ายศัตรูได้ ไม่ใช่แค่ทหารนะฮะ ยานเกราะก็ได้นะครับ และถ้าหากว่า แมงมุมเข้าสิงพวกหุ่นยนต์แปลงร่างของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยมันจะทำให้ skill แปลงร่างเนี่ยใช้การไม่ได้นะเนี่ย อย่างถ้ามันเข้าหุ่นรบ VX เนี่ยคุณจะใช้ skill โหมดเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้นะครับ ต้องเคลียร์ออกก่อนนะ ต้องเคลียร์แมงมุมออกก่อนนะ แต่ที่แน่ๆนะครับ จังหวะนี้ยังไม่มีใคร โจมตีกันโดยตรงนะฝั่งสีฟ้ารอกองทัพพร้อมๆก่อนนะ แล้วก็เข้ามาแล้วครับ ฝูงเทงุเข้ามาจ้าเอกับ Bullfrog บินออกมาก่อนนะ จังหวะนี้ และฝั่งสีม่วงไม่มีรถถังสึนามิมาต่อกรหน่อยเหรอ ถ้ามีสักคันนี่ก็น่าจะดีอยู่นะ อย่างน้อยก็เอาไว้ชนตัวแฮมเมอร์ได้นะ แต่ว่า จังหวะนี้ดูเหมือนว่าฝั่งสีม่วงนี่จะเน้นไปที่ VX กับตัวเทงุนะ ใช้ทหารราบ เสริมกำลัง นิดหน่อยนะฮะ จังหวะนี้จังหวะดูเชิงกันนะครับ สาดกระสุนลงไปนิดหน่อยฝั่งสีม่วง drop เทงุลงมานะครับ เพื่อที่จะใช้หุ่นยนต์ดูดซับ damage นะ หุ่น hover drone นะฮะ หุ่นสีขาวๆก็ต้องสีขาวอยู่แล้วนะ เพราะว่าธีมฝั่งญี่ปุ่นเป็นธีมโลหะสีขาว mainframe เทคโนโลยีนาโนนะฮะ มันก็คือ Battle Lab ของฝั่งญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าฝั่งสีม่วงนี่ขึ้น tech tier 3อยู่นะ ขึ้นหรือยังไม่รู้ว่าสร้างอะไรอยู่นะ แต่ว่าขึ้น tech tier 3แล้วนะ แต่ว่าโรงรถนี่ยังไม่ได้อัปเกรด อุ้ยอัปเกรดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ โอเค อาจจะได้เห็น Wave Force Artillery นะ หรือไม่ก็ King Oni นะครับผม ราชายักษ์นะฮะ ซึ่งจังหวะนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีม่วง บินเข้ามาอย่างนี้นะฮะ กลับมานะครับ สีฟ้าก็อยู่ตรงนี้นะครับ กองทัพ ถ้าดูจากประสิทธิภาพโดยรวมของกองทัพนะก็ พอๆกันนะครับผม ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะจัดทัพยังไงนะฮะแล้วใครจะบุกก่อนใครจะบุกหลัง นะซึ่งตอนนี้ฝั่งสีม่วงเนี่ยจะเป็นฝ่ายรุกรานนะจะเป็นฝ่ายบุกนะครับ ส่วนฝั่งสีฟ้าอาจจะต้องเป็นฝ่ายตั้งรับนะซึ่งฝั่งสีฟ้าจะได้เปรียบนะครับผม ก็คือมีตัวหุ่นยนต์ซ่อมแซมอยู่นะ นะครับ แต่ตอนนี้ว่ายังไงฮะฝั่งสีม่วงยังไม่เข้านะครับ ส่ง Wave Force ออกมาก่อนนะ เปิด tech tier 3เป็น Wave Force Artillery นะครับ ยิงโอ้โหยิงแมงมุมไปเรียบร้อยครับผม จัดการ unit support ไปก่อนนะ แมงมุมนี่เป็น unit scout แล้วก็ support นะฮะหลักๆนะครับ แต่ว่าถ้าภาค2นี่ก็คือ unit scout harass นะฮะ นะครับผมจังหวะนี้โอ้โหปะทะกันนะครับอย่างดุเดือดนะครับ Emperor's Rage นะฝั่งสีม่วงใช้นะครับผมเป็น skill ที่เป็นTop Secret Protocol ที่เพิ่ม damage แต่ว่าลด speed นะฮะแล้วตอนนี้ราชายักษ์มาแล้วนะครับตัว King Oni นะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีฟ้าแตกพ่ายนะครับผมโอ้โหในการปะทะครั้งยิ่งใหญ่ครั้งเดียวไม่ใช่ครั้งเดียวสิ น่าจะครั้งที่3ที่4นู่นละมั้งนะ แต่เป็นว่าฝั่งสีฟ้า กดยอมแพ้ไปแล้วนะนั่นทำให้ ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณวันเดอร์ลินฝั่งสีม่วงนะครับผม ในตาแรกนี้นะแล้วก็ดูจำนวน unit สิอย่างเยอะเลยนะ สิ่งปลูกสร้างก็ประมาณนี้นะครับผมทรัพยากรว่ายังไงครับขอดูหน่อยซิโอ้โหไขว้กันไปด้วยนะณจุดนี้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วฝั่งสีม่วงก็นำนะไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะครับ มาต่อกันในตาที่2นะฮะคราวนี้อยู่ใน map ที่มีชื่อว่าเพียวโอเนียเงะนะฮะซึ่งเป็น map theme ญี่ปุ่นนะฮะซึ่งฝั่งคุณ เบียรัตนี่ก็กดสุ่มเช่นเดิมนะคราวนี้สุ่มได้จักรวรรดินะฮะหรือว่าจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยนั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะเรียกสั้นๆว่าญี่ปุ่นนะ ขออนุญาตเรียกอย่างนี้นะเพราะว่ามันสั้นดีนะผมไม่อยากเรียกชื่อเต็มนะมันยาว <laughs> มันยืดเยื้อนะ อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะส่วนตรงนี้นะครับคุณแวนเดลินนะ อยู่ฝั่งขวาบนนะครับเป็นญี่ปุ่นสีม่วงเช่นเดิมนะซึ่งตอนนี้ได้คะแนนขึ้นนำมาเป็น1-0แล้วนะ ฝั่งสีฟ้าก็จะต้องดุดันหน่อยนะตานี้เพราะว่า ถ้าหากว่าตานี้นี่ฝั่งสีม่วงชนะอีกนี่ก็ตัวเองก็จะออกจากการแข่งขันไปเลยนะไม่ได้เล่นต่อนะส่วนฝั่งสีม่วงก็จะได้เข้าสู่รอบต่อไปนะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะ จังหวะนี้ ตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีม่วงคุณทำอะไรเนี่ยทำไมส่ง nano core วิ่งมาณจุดนี้ แมตช์นี้ก็จะเป็นแมตช์ญี่ปุ่นเจอกับญี่ปุ่นนะ แล้วผมก็ รู้สึกลุ้นอยู่เหมือนกันนะอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากว่าได้เล่นแมตช์ที่3ด้วยเนี่ย ฝั่งสีฟ้าเนี่ยเขาจะกด random แล้วได้ฝั่งพันธมิตรหรือเปล่านะ <laughs> ก็มาดูกันไปนะฝั่งสีฟ้านี่ก็กำลังสร้างโรงรถนะแต่ที่แน่นะครับตรงนี้โอ้โรงทหารมาแล้วนะครับโอ้ย nano core เข้ามาระเบิดอัดหน้าใส่ตัว tank buster นะตายไปหนึ่งนะ จังหวะนี้ว่าไงครับทหารฝั่งสีม่วงชักดาบออกมาฟันเรียบร้อยครับผม ป้องกันโรงทหารไม่ได้นะแต่ตรงนี้น่าจะสร้าง engineer นั่นไงสร้าง engineer มายึดบ่อน้ำมันจริงๆด้วยนะ โอ้โหโบกมือทักทายแล้วก็เดินเข้าไปเรียบร้อยนะบ่อน้ำมันทาสีใหม่นะครับส่วนตรงนี้ฝั่งสีม่วงว่ายังไงครับยึดบ่อน้ำมันไม่ได้เพราะเจอ nano core ฝั่งสีฟ้าในกดดันอยู่หน้าบ้านนะ จังหวะนี้จะเล่นอะไรครับฝั่งสีม่วงอาจจะเป็นแมลงปอนะฮะดูทรงแล้ว burst drone นะตรงนี้อ้าวมีเทงู drop ลงมาแล้วนะ โอ้โห เทงูยิงสู้กับรถเก็บแร่นะอาวุธปืนกลด้วยกันทั้งคู่นะ จังหวะนี้ว่ายังไงครับ รถเก็บแร่มาซ่อมแซมนะครับอย่างน้อยให้เลือดมันเขียวก่อนก็ยังดีโอเค ส่งกลับไปเก็บแร่ต่อ เลยไหมครับผมว่าต้องทำงั้นนะ ตรงนี้อ้าวอีกคันหนึ่งก็โดนด้วยนะจังหวะนี้ฝั่งสีม่วง สร้างเทงูเข้ามาจัดการนะจังหวะนี้ยังไงครับประชิดไหมจังหวะนี้บึ้มโอ้โหรถเก็บแร่คราวนี้เสียไปเลยนะฝั่งสีม่วง โอ้โหสีฟ้าใช้ระเบิดพลีชีพนะเอาลงมาอีกหนึ่งลำเรียบร้อยเอาแล้วฝั่งสีม่วงขาย MCV ทิ้งด้วยนะเพราะว่าเงินหมดนะครับ หาเงินมาทำทุนในการสร้างกองทัพนะ มีเสียงรถวิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยนะ ถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยนะช่วงนี้นี่รถวิ่งกันบ่อยนะ น่าจะเจอเหตุการณ์นี้ทุกคลิปของผมเลยนะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับเทงูยิงตัวนาโนคออยู่นะเครื่องกำเนิดโรงฝึกอุ้ยจะไปไล่เหยียบวิศวกรนะครับไม่ทันนะครับจังหวะนี้กลางเลยเรียบร้อยครับสร้างยังไม่เสร็จบึ้มไปแล้ว นะตรงนี้วิศวกรใช้ skill วิ่งเลยสิฮะวิ่งเต็มฝีเท้า วิ่งสุดชีวิตโดยไม่แยแสอะไรทั้งสิ้นจะทำให้ทั้งเหนื่อยแล้วยังโดนหัวรอเยาะ แล้วเอ้าทำอะไรเนี่ย ฮัลโหลสีม่วง ยึดบ่อน้ำมันสิครับเอาแล้วคุณกดตั้งแต่ตรงนี้มันจะวิ่งถึงไหมเนี่ย ถึงไหมครับถึงไหมถึงไหมถึงอยู่นะ โอเคถึงจริงๆด้วยนะเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะ ตรงนี้ฝั่งสีฟ้าหลังจากที่ไป harass ได้อย่างสบายใจเมื่อกี้นะ ก็ส่งเทงูเข้ามาอีกฝูงหนึ่งนะครับฝูงบินเทงูอ่าน drop ลงมาแล้วนะ3ตัวนี้ตรงนี้อะไรเนี่ย อ๋อมีอีกลำหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ เพิ่งจะบินออกมานะส่วนฝั่งสีม่วง ส่งเทงูวิ่งตามเอาไม่ตามนะจังหวะนี้ ถอยกลับก่อนนะ โรงรถมาแล้ว คิดว่าฝั่งสีม่วงคงไม่สร้าง MCV คันใหม่แน่ๆนะตรงนี้รถเก็บแร่ บึ้มเรียบร้อยครับผมโอ้โหวิธีการใช้ อะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะ การปลดประจำการอย่างมีเกียรตินะติดตั้งระเบิดล้างแค้นที่กองกำลังของคุณที่จะระเบิดก็ต่อเมื่อสร้างความเสียหายขั้นรุนแรงนั่นแหละ นะก็คือระเบิดพลีชีพแหละฮะก็คือเวลาที่ยานเกราะมันระเบิดตู้มเนี่ยมันจะสร้าง damage รอบๆตัวมันด้วยนะ ซึ่ง ก็ถือว่าเยอะอยู่ <laughs> แล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีม่วงโอ้แก้แค้นนะฮะ drop เทงูลงมาบ้างนะ <laughs> จังหวะนี้ ฝั่งสีสีม่วง drop ลงมาอย่างเยอะเลยครับกะจะไปยิงรถเก็บแร่ไม่ทันนะครับผมรถเก็บแร่ออกมาได้ก่อนนะ เจอฝั่งสีฟ้าทำ body block ไปนะจังหวะนี้จะได้ไหมล่ะ อ๋อโอเคซ่อมได้อยู่นะเรียบร้อยครับสีม่วงแตกไปอีกหนึ่งนะ แล้วก็จบเกมนะครับผมโอ้โห เดาได้ไม่ยากเลยนะฝั่งสีม่วงเนี่ยกดยอมแพ้แน่นอนนะ คือกะจะมา harass เขาแต่ว่าเขาในฝั่งสีฟ้าเนี่ยก็กันบ้านได้นะ เรียบร้อยเลยนะครับแล้วตัวเองก็ไม่มี MCV ไม่น่าจะมีตังเหลือแล้วด้วยนะจังหวะนี้อะสรุปตอนนี้ฝั่งสีม่วงก็ได้ไป1แต้มนะเอ้ย ฝั่งสีฟ้าได้ไป1แต้มนะคะแนนเสมอกัน1-1นะครับผม แลบลิ้นพันกัน <laughs> ขออภัยนะโอ้โหทรัพยากรฝั่งสีฟ้านี่คงเส้นคงวาก็ถือว่าเยอะกว่าอยู่แล้วนะ อ่ะโอเคไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะเกมตัดสินนะ ตาที่ 3 นะฮะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Liberation Freeze นะฮะซึ่งก็ยังคงเป็น map ธีมญี่ปุ่นเช่นเดิมนะฮะ ซึ่งคุณวันเดอร์เลนอยู่ฝั่งซ้ายบนนะเป็น ญี่ปุ่นเช่นเดิมนะส่วนตรงนี้ฝั่งคุณเบลรัสโอ้โห random ได้โซเวียตไม่ใช่โซเวียต random ได้ญี่ปุ่นปะโถ ทำไมผมไปพูดว่าโซเวียตวะ <laughs> อ่ะ ญี่ปุ่นเจอกับญี่ปุ่นด้วยกันเองอีกแล้วนะฮะสรุปในคลิปนี้นะทั้ง3เกมนี้ก็แข่งกันอยู่ใน map ธีมญี่ปุ่นทั้ง3เกมเลยนะ นะครับตาแรกนี่ก็เป็นอะไรนะ Deep Sea V2 ใช่ไหมที่เป็นป้อมปราการลอยน้ำตาที่2นี่ก็เป็นเพียวโอเนียเงะนะที่เป็นฉากที่อยู่บริเวณชานเมืองนะส่วนตรงนี้นี่ก็ เป็นเขตวัฒนธรรมญี่ปุ่นเลยนะโอ้โหส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นลานกว้างนะกว้างจริงๆนะครับ สิ่งปลูกสร้างนี่ก็ไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่จะอยู่ข้างล่างกันนะ บนนี้นี่ก็จะมีอาคารบ้านเรือนด้วยนิดหน่อยนะ อันนี้เรียกว่าบ้านปะไม่แน่ใจหรือว่าจะเป็นศาลาอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันต้องเรียกว่าอะไรนะอันนี้ใครที่ มีข้อมูลก็ บอกใต้ คอมเมนต์บอกใต้คลิปกันด้วยนะ ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์นะแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับเนี่ย โดโจมากลางตรงนี้แล้วยังไงฝั่งสีฟ้าส่งนาโนคอเข้ามานะครับ Tank Buster มุดดินเรียบร้อยนะครับปล่อยออกมาอีกหนึ่งคนนะจังหวะนี้ผมว่า โดโจคอคันนี้หนีไม่ทันแล้วเรียบร้อยครับกลางแล้วมันก็พังอยู่ดีนะ นะครับก่อนจะพังนี่แทนที่จะไปไล่เหยียบนะ <laughs> สุดท้ายฝั่งสีม่วงเข้ายึดบ่อน้ำมันนะ ผมว่าตานี้นี่ดุเดือดแน่นอนนะ เดาล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่า เป็นตาที่ต้องเอาชนะกันให้ได้นะเพราะว่าตานี้นี่เป็นตาตัดสินนะเป็นศึกตัดสินแล้วนะครับ ใครชนะก็ได้เข้ารอบต่อไปเลยนะใครแพ้ก็ออกจากการแข่งขันไปนะ อย่างที่บอกไปนะครับผมซึ่ง ตรงนี้ฝั่งสีม่วงโรงรถก็มาแล้วนะฝั่งสีฟ้ารู้สึกว่าสีฟ้าจะมาก่อนนะ มีเทงุมาแล้วนะครับ2ลำ2ตัวนะโอเค drop ลงมานะจังหวะนี้ snipe เข้าไปที่บ่อน้ำมันนะบ่อน้ำมันนี่เลือดมันน้อยนะสังเกตได้นะครับจากการที่เทงูนี่เป็นอาวุธปืนกลแล้วนี่เวลายิงทีหนึ่งนี่คือ เลือดนี่ลดเยอะนะ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ยเรือขนส่งโอ้อย่าบอกนะครับว่าฝั่งสีม่วงจะทำ Tank Buster นั่นไงใช่จริงๆด้วยนะ จะไปทำ Tank Buster drop นะ โอเคจังหวะนี้เทงูถอยออกแล้วไป drop ในบ้านแล้วกันนะฝั่งสีฟ้ามีอะไรกันบ้านไหมมีเทงูอยู่นะ ตรงนี้ฝั่งสีม่วงก็มีเทงูอยู่ตัวหนึ่งลำหนึ่งนะ ยังไม่ drop นะครับโอ้โหและแบบนี้ ถ้าคุณเล่นเป็นสีฟ้านี่ แสงสว่างมันจ้ามากเลยนะ สีฟ้ากับสีเหลืองนี่เอาจริงๆนี่เป็นสีที่ ไม่ค่อยเหมาะสำหรับการเล่นแบบนี้สักเท่าไหร่นะ แล้วตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีฟ้าดึงรถเก็บแร่ออกมานะครับเทงูฝั่งสีม่วงแตกนะครับ splash damage ไปโดนโรงสกัดสินแร่นะจังหวะนี้รถเก็บแร่ยึกยักยึกยักนะฮะขึ้นไปเหยียบพุ่มไม้นะเมื่อกี้ ตรงนี้ว่ายังไงอ๋อกลับมาซ่อมแซมมีการปะทะกันโอ้ฝั่งสีฟ้า จะมายิงบ่อน้ำมันอีกแล้วนะฮะ อ๋อไม่ใช่นะอันนี้เป็นเรือขนส่งนะครับ เรือขนส่งของฝั่งสีม่วงนะแต่ว่าแปลงร่างเป็นสีฟ้านะเนี่ย ตรงนี้ยังไงครับ โอ้โห ดูเดือดเลือดพล่านรถเก็บแร่ไฟลุกแล้วนะแต่ยังไม่พังนะครับ ยังทำหน้าที่ต่อได้อยู่นะ แต่ตรงนี้ ฝั่งสีฟ้าผลิตเทงุเพิ่มเติมฝั่งสีม่วงจะเล่นยังไงครับเทงุน่าจะกำลังมานะ ก็คงจะเป็นสงครามเทงุนี่แหละฮะตรงนี้มีเทงุฝั่งสีฟ้าเข้ามายังไงครับสกัดไม่ทันนะครับผม ลงพื้นได้เรียบร้อยนะครับดึงรถเก็บแร่มาวางกำแพงเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้บึ้มนะฮะ ฝั่งสีม่วง รถเก็บแร่ก็เข้าไปส่งแร่ต่อได้นะ ส่งแร่ยังไม่ทันหมดเลยนะ แต่ตรงนี้ <coughs> ฝั่งสีฟ้ากำลังสั่งสมกำลังอยู่นะ แล้วก็มีการส่งเทงุบินออกไปสเกลเอาบินสวนกันด้วยนะฝั่งสีม่วง drop ลงมายิงรถกับแร่สีฟ้าดึงออกนะครับ จังหวะนี้ยังไงครับก็ยิงกันโอ้แล้วกดสร้างแต่กด on hold ไว้นะคือบล็อกทางไม่ให้วิ่งออกมาได้อ้าวแล้วก็ ปล่อยสร้างจนเสร็จอ้าวเรียบร้อยครับฝั่งสีม่วงแตกนะ สีฟ้ารถเก็บแร่ไปส่งแร่ได้ตามปกตินะในขณะเดียวกันมี ฝั่งสีฟ้าเทงุเข้ามาสเกลนะครับผมมาตรงนี้จะเอสกัดทันไหมครับไม่ทันนะลงพื้นไปอีกแล้วนะ จังหวะนี้ยังไงครับมีอีกตัวหนึ่งต้อนรับอยู่บนพื้นอยู่นะฝั่งสีม่วงเรียบร้อยนะสีฟ้าแตกไปตามระเบียบนะ ในขณะเดียวกันนี้ฝั่งสีฟ้าก็เคลื่อนทัพนะฮะ เป็นเทงุถ้าสังเกตดูนะเทงุนี่จะมีไอพ่นที่เท้านะ เวลาอยู่ในโหมดหุ่นยนต์นะ หุ่นรบเทงุในโหมดหุ่นรบนะ ซึ่งนั่นทำให้ตัวมันสามารถลอยอยู่เหนือพื้นได้นะมันไม่ใช่ unit ที่ โมเดลมันติดพื้นนะแต่ว่าถือว่าเป็น unit ภาคพื้นดินนะแล้วก็มารุม snipe ยิงบ่อน้ำมันจนบึ้มไปนะฮะเฮ้ยบ่อน้ำมันบ่อนี้ก็พังไปแล้วด้วยนะ <laughs> ฝั่งสีม่วงส่งทหารเข้ามา scout นะจ้าเอกันนะฮะตายไปนะครับแล้วตรงนี้ว่าไงครับในขณะเดียวกันสีม่วงส่งกองทัพเข้ามาอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะผมโอ้โห drop รถเก็บแร่เอ้ย drop เทงูลงมานะครับเทงูแตกรถเก็บแร่แตกนะ ถ้าจังหวะนี้ถ้าฝั่งสีม่วง drop เทงูลงมาทั้งหมดเนี่ยฝั่งสีฟ้านี่คือน่าจะเรียกได้ว่าตายนะ แต่คงไม่ตายแล้วครับจังหวะนี้กองทัพฝั่งสีฟ้ากลับมาบ้านแล้วนะ กองทัพที่ส่งไปบุกเมื่อกี้นะครับแล้วรถเก็บแร่ก็บึ้มไปอีกนะ โอ้โห ตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีม่วงจะหนีลงน้ำไหม หนีลงน้ำก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะเพราะว่า unit เทงู มันเป็น unit สะเทินน้ำสะเทินบกอยู่แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวฝั่งสีฟ้าเขาก็จะลงน้ำตามนะนี่ไง พูดปุ๊บเห็นภาพปั๊บเลยนะ <laughs> แล้วยังไงครับ สีฟ้าไม่สนใจนะครับแปลงร่างบินขึ้นฟ้าแล้วก็จะออกไป scout ใช่ไหมใช่นะ จังหวะนี้เอามีอีกหนึ่งลำโอ้ตรงนี้ของฝั่งสีม่วงนะ แล้วสีม่วงว่ายังไงครับเทงูเพิ่มเติมนะตังหมดด้วยนะดูทรงแล้วนะครับฝั่งสีม่วง โอ้โห ต้องรอรถเก็บแร่มาส่งแร่ เอ๊ะตัง เขากด on hold ไว้นะเนี่ยฝั่งสีม่วง ยังไม่ปล่อยออกมาไม่ทราบว่าสร้างอะไรอยู่นะแต่ว่าที่แน่ๆนะครับ จังหวะนี้ฝั่งสีฟ้า เทงงูแตกไปอีกหนึ่งนะส่งเข้ามาตรงนี้รถเก็บแร่รอดอยู่นะครับบุดหวิดนะฮะ เหลือเชื่อนะฮะ ฝั่งสีม่วงเขาสร้างอะไรอ่ะ เบนเดอรินกดสร้างนะครับอ๋อกดสร้างเทงงูแต่ว่า on hold ไว้เฉยๆนะยังไม่ปล่อยออกมาโอเคตอนนี้ปล่อยแล้ว สีฟ้าเข้ามาแตกตามระเบียบนะ รู้สึกว่าตานี้เนี่ยเราจะได้เห็นสงครามเทงูเป็นหลักนะฮะ แล้วก็ถือว่าค่อนข้าง ยืดเยื้อน่าเบื่อนิดนึงนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคือตาสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าไม่ดุเดือดแบบสุดๆนี่ก็จะต้องเป็นเกมที่ต้องแบบวางแผนดีๆนะซึ่งทั้งสองฝั่งก็น่าจะเล่นแบบ สายวางแผนดีๆนะฮะ <laughs> นะครับก็คือจะพลาดไม่ได้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะพลาดมาแล้วหลายรอบแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีม่วงตาม กะจะไปบุกโจมตีนะแต่ก็ต้องกลับบ้านมาเก็บงานก่อนนะไม่งั้นรถเก็บแร่บึ้มนะจังหวะนี้อับบึ้มไปแล้วนะเทงู ตรงนี้ยังไงครับส่งเข้ามา แตกอย่างเยอะ ตรงนี้เรียบร้อยเอ้าฝั่งสีฟ้ากดยอมแพ้แล้วครับผมโอ้โห สีฟ้าสู้ไม่ไหวนะหลังจากสงครามเทงูกัน ยาวนานนะ สุดท้ายแล้วฝั่งสีฟ้าก็ได้กดยอมแพ้นะครับผมสรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณแวนเดลินฝั่งสีม่วงนะนั่นทำให้ เขาชนะไปด้วยคะแนน2-1นะครับผมยินดีด้วยนะส่วนคุณเบรัสก็ต้องออกจากการแข่งขันไปนะเสียใจด้วยนะครับผม โอ้โหทรัพยากรช่วงท้ายเกมนี้ก็จะดุเดือดมากเลยนะฮารัสรถเก็บแร่แบบสนุกสนานมากเลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ